พากันจื้อจำว่าอย่าทำความซัวอย่าโลภเมา
นั่นเสียงอะไร เจ้าได้ยินหรือไม่นางแพง
ข้าน้อยได้ยินเหมือนกันจ้ะเจ้านาง แล้วไหนจะแสงสีเขียว ที่สว่างวาบไปทั่วท้องฟ้านี่อีก มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยจ้ะ
แสงสีเขียว มณีนพรัตน์ที่เปล่งประกายสีเขียวจะเป็นอื่นใดไม่ได้นอกเสียจาก มรกต
หรือว่า เจ้าหญิงเข็มอักษร ค้นพบมรกตแล้วจ้ะ
ข้าเก็บผลไม้เสร็จแล้ว พวกเจ้า พาข้ากลับไปยังวิหารนาคราชเดี๋ยวนี้ เขมอักษร อย่าเป็นอะไรเลยนะ
เป็นยังไงบ้างนาริน ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เมื่อสักครู่ได้มีแสงสีเขียวสว่างวาบไปทั่วท้องฟ้า
ลำแสงสีเขียว ข้ามั่นใจ ว่าจะต้องมีผู้ที่พบมรกตแล้วแน่ๆนาริน
แต่จะเป็นผู้ใดที่ได้ครอบครองมรกต จะเป็นพระยาอินทรีไกรสอนหรือว่าเข็มอักษร ข้าร้อนใจ อยากรู้ยิ่งนัก
ข้าน้อยคิดออกแล้วเจ้านาง ว่าเราจะทำยังไงถึงจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอมนะมะนะมังอสิระอสิรวิทย์อสิวิสะ ข้าขอเรียกงูบริวารแห่งข้าผู้มีพิษจากเขี้ยว ผู้มีพิษร้ายดุจพิษอาสีจงปรากฏกายณบัดนี้ ข้าจะใช้งูบริวารของข้าไปสอบหาคำตอบ ว่าผู้ใดกันที่ได้ครอบครองมรกต
นี่มันแผนบ้าอหย่างของมึงอีเข็ม
ฟังผมและคิดตามนะเมฆ พญาอินทรีไกรสอนกับนางปีศาจผมเทาต่างก็อยากได้มรกตกันทั้งคู่ แต่ถ้าเราเก็บมรกตเอาไว้กับตัวเราก็จะถูกปีศาจทั้งสองคนนั้นไล่ล่า ต่อให้เรามีวิชาอาคมหรือว่าอาวุธพิเศษแต่กว่าชนะมันก็คงจะยาก ผมก็เลยให้เขมนั้นโยนมรกตขึ้นไปบนฟ้าเพื่อให้คนโลภทั้งสองคนแย่งชิงกันเอาเอง
เป็นแผนที่ฉลาดมาก แล้วพอพวกมันสู้กันเองเช่นนี้ ก็คงต้องมีสักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ล้มตาย ส่วนอีกฝั่งก็คงต้องบาดเจ็บหนักและอ่อนแรง
พอถึงเวลานั้น เราก็จะสู้แค่ตนใดตนหนึ่งเพื่อแย่งชิงมรกตกลับมา ดีกว่าสู้กับปีศาจทั้งสองตน โอกาสชนะของเราก็จะมีมากขึ้น
อืมเป็นแผนที่ร้ายกาจไม่เบานะพนาพนานี่ฉลาดจริงๆลุงขอชื่นชม
ก็เพราะแบบนี้ค่ะแพทถึงรักพี่ แพทถึงชื่นชมพี่พนาค่ะ
ตายกันหมดอยู่แล้วนี่มาอ่อยผู้ชายอยู่
นี่ไอ้นี่
ยังเรา
พูดมาก
คุณพนาคิดว่าใครจะชนะคะ
ใครจะชนะผมก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้าถึงเวลานั้น ผมจะทำทุกอย่างเพื่อชิงมรกตกลับมาให้ได้
ข้าบอกเจ้าให้ยอมแพ้เสียแต่เจ้ากลับเหิมเกิม เป็นแค่ปีศาจชั้นต่ำไร้ค่า ที่จะมาต่อกรกับข้าพญาอินทรีผู้ยิ่งใหญ่ จุดจบของเจ้า ก็คือความตายเท่านั้น
นางวัดอะไร
ข้ามาช่วยเจ้าแล้วนางปีศาจผมเทา
พ่อจ๋าแม่จ๋า ลบไปก่อนจ้า
เดชไม้เถาแห่งข้าฤทธาแห่งนางเถาวัลย์ปะไล
ปล่อยข้า เจ้าไม่อยากตายก็จงปล่อยข้ามาเดี๋ยวนี้ เจ้ากับข้าไม่มีเรื่องอะไรบาดหมางต่อกัน
ใช่เราไม่มีเรื่องบาดหมางกันเป็นความจริง แต่ที่ข้าจำต้องพันธนาการท่านเพราะข้าปล่อยให้ท่านทำร้ายนางปีศาจผมเทาสหายของข้าไม่ได้
ที่ผ่านมา ข้าทำชั่วกับเจ้ามามาก เหตุใดเจ้าจึงยอมเสี่ยงตาย เพื่อช่วยชีวิตข้าเช่นนี้
เพราะข้ารู้ไงว่าเนื้อแท้ของเจ้าไม่ใช่คนชั่วช้า เหตุที่เจ้าทำผิดคิดชั่ว เพราะเจ้าถูกความโลภเข้าครอบงำหัวใจ
โปรดเชื่อนางถวันปะไลเถิดนางปีศาจผมเทา จิตใจของคนเราล้วนไขว้เขวได้เพราะความโลภทั้งนั้นแต่เมื่อเรารู้ตัวเราก็ควรจะมีสติและดึงตัวเองออกมา แล้วความโลภก็จะทำอะไรเราไม่ได้
อย่าไปเชื่อพวกมัน ตอนนี้พญาอินทรีไกรสอนถูกพันธนาการเอาไว้เจ้าต้องรีบไปเอามรกตมาไปเอามรกตคืนมา
โอมหยกวิหนปักศรีปักษาสกุลีสกุณาสวิทธิชากร ตายซะเถอะ นักเถาวัลย์ชั้นต่ำ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่อินทรีไกรสอนอย่าทำชั่วไปมากกว่านี้เลย
เทพอักษร แต่มันก็แค่สายเลือดต้องคำสาป อย่าบังอาจมาสั่งสอนพญาอินทรีชั้นสูงเช่นเช่นข้า ข้าจะสังหารพวกเจ้าทุกผู้ทุกตน วันนี้ข้าจะต้องได้ครอบครองมรกต
เราไม่ตายของเรา ตายแล้ว
นางปีศาจผมเทาเจ้าต้องไปชิงมรกตมา ไปเอามรกตของเจ้าคืนมาเดี๋ยวนี้
นางปีศาจผมเทา ท่านจำความรู้สึกตอนที่ท่านเป็นสหายกับนางถาวรได้หรือไม่ ความรู้สึกที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาชิงมรกตไป
ไม่ต้องไปฟังพวกมัน ปล่อยให้มันตาย ขอแค่เราได้มรกตใครจะตายก็ช่าง
นางปีศาจผมเทา ท่านลองคิดดูให้ดี ว่าท่านสูญเสียอะไรไปบ้างให้กับความโลภ ทั้งมิตรสหายที่ดีทั้งสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบข้างท่าน ตั้งแต่ที่ท่านโดนความโลภครอบงำ ก็ไม่เหลือใครที่รักท่านเลย
โปรดจงละทิ้งความโลภ แล้วกลับไปเป็นผู้ที่มีจิตใจงามเช่นเดิมนะ
อย่าไปฟังพวกมัน พวกมันหลอกเจ้า ไปเอามรกตคืนมา ไม่ไม่ไม่เจ้าอย่าไปฟังพวกมัน เจ้าเชื่อข้า
เราทำสำเร็จแล้วเข็ม ปีศาจผมเทายอมช่วยเราแล้ว
ในที่สุด เจ้าก็เอาชนะความโลภได้เสียที พ่อคะทำไมพ่อพานบุญส่งแล้วก็ไอ้เมฆไม่ไปช่วยเขาสู้เหรอคะ
โอ้ยปล่อยไปหรอกเด้อมีแต่ตัวประหลาดเสียวยังไปสู่มันอยู่หัน
ใช่ลูก ไอ้แม่มันพูดถูกนะ นี่ เราจะไปช่วยมันสู้ให้เสียแรงไปทำไมอะฮะจำแผนของพี่พนาไม่ได้หรือไงปล่อยให้มันสู้กันไป
แม่นแล้วพอสู้กันแล้วมันก็ต้องมีไฟใดไฟหนึ่งตายอีกไฟหนึ่งก็ต้องแพ้อ่อนแห้งลงไป วันนี้มรกตก็ต้องเป็นของพวกเขาทั้งหมดสี่คน
อืม <laughs> ใช่แล้วผ่านบุญทรง
แม่ความซัวของท่านปรีดานี่เสมอต้นเสมอปลายอีหลี
ไปไปลูก
พวกเจ้าคิดจะลุมข้าอย่างนั้นเหรอไอ้พวกเสกสวะชั้นต่ำ ข้าไม่กลัวพวกเจ้าหรอก ยิงแน่เข้ามาได้เลย
พวกเรา ปกป้องเขตให้ถึงที่สุด
โอมยกโยนปักสีปักษาสัพเวสกุณา
<laughs>